มาใหม่มาใหม่อีกแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าแต่วันนี้ลองเล่นเกมใหม่นะฮะ Tree of Savior มาถึงก็มาเจอบอสตัวแรกเลยนะฮะ คือยังเล่นไม่เป็นที่อะไรเลยนะฮะ เล่นกับตี้กับกากอุยอยู่นะฮะ มาถึงเจออะไรเนี่ย เป็นวัวมีปีก คล้ายๆมิโนทอร์ เป็นเกมที่แบบว่ามันเป็นสามมิติแบบ cel shade อะภาพก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ค่อยสวยงามอะไรเท่าไหร่ เล่นก็คือเดินยิงเดินอัด skill อย่างเดียวนะฮะ ไม่ต้องกันไม่ต้องเหี้ยอะไรเลย บอสก็กากๆอย่างเงี้ย อ้าวตายนะฮะ ตายเสียแล้วบอส คือเป็นเกมที่เล่นง่ายนะฮะ ยิงยิงยิงไป up skill แล้วก็รอเปลี่ยนคลาสนะฮะ ดูแล้วเล่นง่ายน่าจะติดนะฮะ เกมนี้อาจจะจริงจังก็ได้ ต้องดูก่อนนะฮะ The Great ก็ไม่ค่อยจะอยากจะจริงจังกับเกมอะไรนะ เพราะมันเสียตังค์ <laughs> ไม่ต่างจากผู้หญิงเลยเกมเนี่ยจริงจังและเสียตังค์นะฮะ เล่นแล้วทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่ดีกว่าชิลไปเรื่อยๆ วันนี้ก็มาบอกเฉยๆนะฮะว่าเริ่มเล่นเกมนี้แล้วเดี๋ยวคลิปจะตามมาอีกเพียบทีหลังนะฮะ วันนี้ก็ต้องจากลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ก็พอนะฮะ สวัสดีครับ